หลังจากที่เราเพลิดเพลินไปกับทริปสนุกๆที่ผ่านมาวีกับออฟก้านะคะ ก็ตกลงกันว่าทริปนี้เราสองคนขอเปลี่ยนบรรยากาศจัดทริปยาวๆไกลๆกรุงเทพกันดูบ้าง แล้วก็มาจบลงที่มหานครแห่งล้านนา ที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม ประเพณี สำเนียงภาษา การอู้คำเมืองข้าวซอย แล้วก็ดอยสุเทพ และที่สำคัญนะคะ ที่นี่เนี่ยยังมีแหล่งท่องเที่ยวให้เราได้เลือกเที่ยวกันมากมายเลยค่ะ เพราะที่นี่คือจังหวัดเจียงใหม่เจ้า เนื่องด้วยการเดินทางไปเชียงใหม่ต้องใช้เวลานานพอสมควร เราสองคนเลยเลือกที่จะเดินทางโดยเครื่องบินค่ะ เพราะว่าเนื่องด้วยเวลานะคะมีจำกัด เพราะฉะนั้นถ้าเราออกเดินทางจากสนามบินดอนเมืองไปถึงเชียงใหม่ ก็ใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะทำให้เราเหลือเวลาไปเที่ยวได้อีกเยอะแยะเลย แต่ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะอยากชิลๆมีเวลาพักผ่อนเหลือเฟือ ก็สามารถเลือกเดินทางแบบประหยัดประหยัดได้นะคะ โดยรถไฟหรือว่ารถทัวร์ก็ได้ค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 12 ชั่วโมง แต่ก็ได้สัมผัสบรรยากาศนะคะ ตลอดสองข้างทางในแต่ละจังหวัดเลยที่รถนะคะ ขับรถผ่านไปค่ะ ออสการ์ทริปเชียงใหม่ของเราวันนี้ เราไม่ได้นั่งรถตู้เหมือนทุกที คราวนี้เราไฮโซ เรานั่งเครื่องบิน
ใช่ ใช่
ได้ไหมวันนี้เรานั่งเครื่องบินมา แล้วตอนออสการ์มาเจอพี่วิครั้งแรกออสการ์เซอร์ไพรส์พี่วิด้วยนี่
ใช่
ออสการ์เซอร์ไพรส์ให้อะไรพี่วิ
ไอ้รูป
จริงเหรอรักออสการ์ออสการ์ไปทำตั้งแต่เมื่อไหร่
อันนี้ก็ไปทำนานแล้ว
ทำนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้ให้สักทีใช่ไหม
ใช่ลืมตลอด
พอลงจากเครื่องบินปั๊บเรามาถึงเชียงใหม่เรียบร้อย แล้วก็เข้ามาที่พักที่นี่เนาะที่ Indie House
อินดี้เฮาส์
อยู่
อยู่ซอย9มอเตอร์ไซค์
ไม่
<laughs>
อยู่นิมมานซอย9 เข้าห้องไปเราได้ดูดีวีดีแล้วออสการ์อยากดูเรื่องนี้ต่อมาก เราดูอะไรนะ
สารคดี
สารคดีเรื่องอะไร
เรื่องระเบิดตก
เขาทิ้งระเบิดตอนใช่ไหมตอนนั้นที่เป็นสงครามใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
แล้วก็แบบมีเด็กตัวเล็กๆใช่ไหมแล้วก็แบบหมู่บ้านแบบตู้มระเบิดลงมาทีแบบ
ต้นไม้หายหมดเลย
แบบว่าบ้านเบิร์นพังหมดเลยเนาะ
ใช่
อันนี้นะจบแล้วนะโอเค นี่ไปนอนเดี๋ยว จ้า ตื่นเช้ามาวันนี้ตื่นเช้าไหม ตื่นเช้ามา
เช้า
เช้ามาก
5:30
ตี 5:30
4:30
ตี 5:30นั่นพี่วิตื่น ออสการ์ตื่น6 โมง เนียนจะมั่วนิ่มเลยตัวเองอะตื่นคนสุดท้ายเลยที่แรกที่เราไปตักบาตรกันก่อนใช่ป่ะ ตื่นยัง
ตื่นแล้ว
มาตักบาตรกันนะ
เยอะ
โอเคเลือกเลยเลือกออสการ์ว่าออสการ์จะใส่อะไรบ้างพี่วิใส่3ชุด เย้
ก็ใส่3ชุดเหมือนกัน
อ่ะเหรออ่ะหนูเลือกว่าหนูจะเอาอันไหนบ้างอันนี้หนมไหม
ว่าเอามาม่า
เอามาม่าแล้วอะไรอีก นิมนต์ค่ะ นิมนต์ค่ะ ออสการ์มานี่มาลูก ถอดรองเท้าก่อนครับถอดรองเท้าก่อน เสร็จแล้วเราไปสวนสัตว์กันต่อ
เราไปตรวจสอบที่
ใช่ไปเขาไปสวนสัตว์เชียงใหม่